Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้วก็วันอาทิตย์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sunday Reflection หรือสะท้อนคิดวันอาทิตย์นะครับ ก็มี 2 ส่วนเนาะอัปเดตการตั้งเป้าหมายส่วนบุคคลที่ผมใช้ระบบที่เรียกว่า Personal OKR ของผมเองนะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่เผื่อจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะครับ ผมก็ทำมานานแล้ว แล้วก็หลาย ๆ ท่านก็ได้เอาแนวคิดนี้ไปทำตาม แล้วก็บอกผมมาว่ามันช่วยทำให้ชีวิตชัดเจนขึ้นนะแต่บางท่านก็ไม่ได้ทำก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ แต่ท่านก็บอกว่ายังอยากฟังอยู่ เพราะว่ามาช่วยลุ้นอาจารย์ดูซิว่าอาจารย์ทำได้ตามเป้าหรือเปล่านะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะ กับ part ที่ 2 ก็คือชวนคุย เป็นเรื่องราวที่อาจจะผ่านมาในสัปดาห์นี้ หรือสัปดาห์ก่อนหน้านี้ก็ได้นะหรือว่าเป็นเรื่องที่มาตกผลึกแล้วคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ หรือบางทีก็ไม่ใช่ประโยชน์นะเป็นเรื่องเล่าเหมือนกับเพื่อนชวนคุยวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยธรรมดาธรรมดาบ้างนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้มาตลอดนะครับอ่ะเริ่มต้นกันเลยนะครับ part ที่ 1 อัปเดต Personal OKR เนาะเริ่มต้นจาก Objective ที่ 1 นะครับ ได้ขอบคุณนะครับที่ได้เรียนรู้และพัฒนานะครับ Key Result 1.1 อ่านหนังสือสะสมให้ได้ 120 เล่ม ทะลุไปแล้วนะครับ ได้ 121 เล่มแล้ว แต่ว่าผมยังไม่จบนะ คืออ้าวงั้นอาจารย์ก็เลิกอ่านสิ ไม่เกี่ยวนะครับ การอ่านผมก็ยังทำต่อไปเรื่อยๆ ตอนนี้เป้า challenge ต่อเผื่อได้คือ 135 เล่มนะครับ เอาตัวเลข 135 มาจากไหนก็ดูจากเป้าหมายรายปีแล้ว ถ้าเกิดได้ไตรมาสนี้ 135 เล่ม ก็น่าจะทำให้เราได้เป้ารายปีได้ไม่ยาก แต่ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร 2 สัปดาห์ที่เหลือ ตอนนี้14 นะครับ วันที่ 14 ประมาณ 2 สัปดาห์ที่เหลือกับอีกประมาณ 14 เล่มคงยาก แต่ก็มีหลายเล่มที่อ่านค้างอยู่นะครับ เดี๋ยวลองดู Objective ที่ 2 ได้ขอบคุณที่ได้แบ่งปันความรู้นะครับ Key Result 2.1 เขียนต้นฉบับหนังสือให้จบ 2 เล่ม ตอนนี้เขียนไปได้ 1 เล่มที่เล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็มีการแก้ต้นฉบับที่อยู่ในมือของสำนักพิมพ์ทั้ง 2 เล่มไปแล้วนะครับ ตอนนี้ที่เขียนจบใหม่เนี่ยส่งไปสำนักพิมพ์แล้วก็กลับมาแก้ก็แก้กลับไปแล้ว น่าจะได้ออกงานสัปดาห์หนังสือทันนะครับ กับอีกต้นฉบับหนึ่งที่ส่งไปสำนักพิมพ์ก่อนหน้านี้อีกสำนักพิมพ์หนึ่งเนาะเขาก็ให้แก้ให้เขียนเพิ่มเยอะเลย เขียนกลับไปแล้วแต่ยังไม่ได้รับ feedback แต่ว่าสำนักพิมพ์ที่2เนี่ยน่าจะเป็นต้นปีกว่าจะออก เพราะฉะนั้นก็ยังมีเวลานะครับสำหรับต้นฉบับอันที่ 2 มีไอเดียแต่ยังไม่ได้เริ่มเขียนสารภาพยังไม่ได้เริ่มเขียนไม่แน่ใจจะได้เขียนหรือเปล่า ถ้าไม่ได้เขียนก็ได้ 1 เล่มสำหรับต้นฉบับใหม่ เพราะว่ามันมีงานแก้อยู่ด้วยนะครับ มาแทรกนะ Objective ที่ 3 ได้ขอบคุณที่มีสุขภาพดี Key Result 3.1 ออกกำลังกายสะสมให้ได้ 120 ครั้ง ทะลุไปแล้วเป็น 123 สัปดาห์ที่ผ่านมาออก 6 วันจาก 7 วันเลย แต่ว่าก็ยังไม่หยุดนะครับ challenge ตัวเองอีกว่าทำให้ได้ 135 นะครับ ตัวเลขเดิมอะตัวเลขคล้ายๆไอ้อ่านหนังสืออะ ถ้า 135 เนี่ยเหลืออีกประมาณ วันนี้วันที่ 14 ใช่ไหม เดือนนี้คือเดือนสิงหาคม 31 วันเหลืออีก 17 วัน 17 วันต้องทำให้ได้ 12 วันมีลุ้นมีลุ้นเดี๋ยวลองดูนะครับ Key Result 3.2 กินดีสะสม 90 วันอันนี้ยากละเพราะทำได้อีก 3 วันนะครับเป็น 65 แต่ก็ยังไม่หยุดนะทำให้ได้ใกล้เคียงที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็แล้วกันนะครับกินดีผมบอกแล้วเนาะผมพยายามจะทำ IF ก็คือการอดอาหาร 16 ชั่วโมง กินแค่ 8 ชั่วโมง หรือถ้าวันไหนไม่ได้ทำ IF แบบนี้ก็ขอกินอะไรที่ไม่มีน้ำตาล หรือไม่มีของหวานเข้ามาเกี่ยวข้องนะ เดี๋ยวจะลองดูว่าทำได้ไหม แต่ว่า 90 คงทำไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเวลาที่เหลือยังไงทำทุกวันมันก็ไม่ได้หรอกนะครับ แต่ก็ ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับ ก็พยายามทำให้ดีที่สุด Key Result 3.3 นอนดีสะสมให้ได้ 120 วัน สัปดาห์ที่ผ่านมานอนดีได้อีก 4 วัน เล่าเรื่องนอนนิดนึงนะครับ ผมมีแหวนในการวัดแล้วมันออกมาเป็น level excellent good fair need attention ผมนับเฉพาะ good กับ excellent เป็นนอนดี ตอนนี้ ปรับตัวอยู่เพราะว่าพอเปิดเทอมสอนหนังสือตื่นเช้าใหม่ๆจะ struggle เพราะว่าพอนอนดึกตื่นเช้ามันจะนอนไม่ดีอะเวลานอนไม่พอหรือว่านอนไม่สนิทอะไรเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวนี้เริ่มปรับเริ่มเข้านอนเร็วขึ้น แล้วก็ตื่นเช้ามันก็ไม่ง่วงมากนัก ก็ได้สกอร์นอนดีมาเยอะ อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลนะที่ผมตั้งเป้า พอตั้งเป้ามันก็เปลี่ยนพฤติกรรมนึกออกไหม ถ้าแต่ก่อนก็อิเล็กเคขานอนดึกมั่งตื่นเช้าก็ง่วงมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ย พอเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเรื่องนี้ เราจำเป็นเนี่ยต้อง ไม่ได้จำเป็นหรอกเราก็ควรเราก็อยากได้อะเราก็ทำตามเป้าเนี่ย กินเนี่ยก็พยายามระวังหรือว่าออกกำลังกายนี่เห็นชัดเลย ผมเชื่อเลยถ้าไม่เขียนเป้าไว้นะอาจจะไม่ได้ออกนะครับ หลาย ๆ เรื่องทำได้ตามเป้าแต่ก็ยังไม่หยุดนะครับ หลาย ๆ เรื่องยังไม่ได้หรือก็คิดว่าไม่ได้แน่ ๆ แต่ก็ยังไม่หยุดเช่นเดียวกันอันนี้เป็น ผลลัพธ์หรือว่าเป็นเสน่ห์ก็ได้นะครับ ในเรื่องของการ ตั้งเป้าหมายนะ อ่ะคราวนี้มาถึงเรื่องที่อยากจะชวนคุยนะครับ วันนี้เนี่ยก็มีเหตุการณ์อันนึงที่ผมก็ประทับใจแล้วก็รู้สึกดีนะครับ ก็จริงๆก็มีหลาย ๆ เหตุการณ์แหละ แต่ว่าวันนี้เป็นไฮไลท์เป็นพิเศษ เพราะว่าผมอัดวันเสาร์นะ เวลาผมพูดถึงวันนี้คือวันเสาร์แล้วกันเนาะ ก็มีคลาสของน้องชายนะครับ ชื่อสุขภาพการเงินดีด้วยวิถีแห่งความสุข เคยโปรโมทใน ในอะไรล่ะ ช่อง Nopadol's Story มาแล้วนะครับ ในพอดแคสต์มาแล้วนะครับ ก็มีคนเข้าจำนวนเยอะพอสมควรนะครับ แต่ที่ชอบคืองี้ครับ ผมเชื่อเลยว่าแนวคิดนี้เป็นแนวคิดที่ มันผมใช้ภาษาอังกฤษว่า fail safe เนาะ ถ้าจะแบบพูดให้แบบโอ้โหเวอร์วังก็คือมันไม่มีทางล้มเหลว หลายคนอาจจะเริ่มรู้สึก ตังหงิดตังหงิดหรือว่าบางทีรู้สึกเอ้ยเป็นไปได้ไงอาจารย์มีคอร์สการเงินที่ไหนการันตีความรวยเหรอมันไม่มีทางหรอกใช่ครับ ที่ผมอยากชวนคิดคืออย่างนี้ครับวันนี้ผมถามคำถามหนึ่งซึ่งผมก็เป็นคำถามที่ผมถามกับตัวเองเนาะว่าคำว่าความสำเร็จทางการเงินคุณคืออะไร สิ่งที่ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่จะตอบคือรวยเอาตรงๆสำเร็จทางการเงินคือเรามีเงินมากเพียงพอในการดูแลครอบครัวในการอะไรใช้จ่ายอะไรต่างๆทำให้เราไม่ต้อง worry เรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่ได้บอกว่าคำตอบนั้นผิดเนาะ การตั้งความสำเร็จ ทางการเงินเนี่ยคือความรวยเนี่ยผมคิดว่าเป็นคำตอบที่ make sense make sense ก็คือดูแล้วมีเหตุมีผลดีนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนนิยามตรงนี้ลง แล้วมันจะส่งผลต่อความคิดและการกระทำเราเยอะมากเลยอ้าวอาจารย์แปลว่าจนเหรอถึงสำเร็จไม่ใช่ครับไม่เกี่ยวกับรวยหรือจน แต่สำหรับผมเนี่ยความสำเร็จเนี่ย คุณสามารถตั้งได้เป็นความรวยอย่างที่คุณทำเนี่ยแต่ผมยังไม่คิดว่านั่นคือความสำเร็จ ความสำเร็จคือความสุขในการเดินทางไปถึงจุดหมายต่างหาก ถ้าผมเปรียบเทียบนะปีนเขาแล้วกันนะ แต่ก่อนผมเคยคิดว่าความสำเร็จคือคนที่พิชิตยอดเขา คนที่สำเร็จคือคนไปถึงยอดเขา แต่ตอนนี้ สำหรับผมนิยามของความสำเร็จคือคนที่มีความสุขในระหว่างการปีนเขา ไม่ได้แปลว่าการถึงยอดเขาเป็นความล้มเหลวใดๆนะครับ แต่สำหรับผมแล้วยอดเขามันคือเป้าที่ทำให้เราปีนแต่เราต้องปีนด้วยความสุข ทำไมผมถึงคิดแบบนี้แล้วผมไม่ได้บอกคนคิดไม่เหมือนผมผิดนะครับผมแค่ยกตัวอย่างให้เห็นว่าความนิยามความสำเร็จผมเปลี่ยนไป เพราะว่าการปีนเขาให้ถึงยอดเขาไม่ใช่เรื่องง่ายๆถ้าเปรียบเทียบกับเรื่องการเงินเนี่ยเราอาจจะใช้เวลาทั้งชีวิตเลยนะครับ ในการปีนเขาลูกนี้สมมุติลูกนี้ยอดเขาก็คือเป้าหมายความรวยที่เราต้องการเราต้องการเงินสมมุติพันล้านเราอยากมีเงินพันล้านเนี่ย พันล้านมันไม่ได้ทำวันเดียว2วันอยู่แล้ว เราต้องใช้เวลาอาจจะทั้งชีวิตของเราในการปีนเขาลูกนี้ แล้วถึงแม้เราจะใช้เวลาทั้งชีวิตของเราก็ไม่มีอะไรการันตีได้เลยนะครับว่าเราจะถึงยอดเขา 1,000 ล้านนี้ถูกไหมครับ ถ้าเราเอาความสุขไปผูกติดกับปลายทางอย่างเดียวแปลว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรายังไม่ได้เงิน 1,000 ล้านหรือจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่ไปเติมตัวเลขเอาเองนะ100 ล้าน50 ล้านอะไรแล้วแต่เนี่ย ถ้าเราไม่ถึงตัวเลขนี้แปลว่าเราจะไม่ยังมีความสุขไม่ได้ ผมคิดว่าชีวิตเรามีโอกาสสูงมากนะครับที่จะเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความทุกข์อ่ะ ส่วนตัวผมคิดแบบนี้นะครับ ผมเปลี่ยนใหม่ ถ้าเรานิยามความสำเร็จคือความสุขระหว่างการเดินทาง แปลว่า ต่อให้ไม่ถึงยอดเขาลูกนี้ ต่อให้ไม่ถึงพันล้าน เราก็เป็นชีวิตที่ดีแล้ว เพราะว่าเรามีความสุขตลอดตั้งแต่เราอยู่ปลายตีนเขา จนกระทั่งเราขึ้นมาข้างบนเนี่ย ไม่ว่าเราจะขึ้นมาถึงระดับไหนก็ตาม ห่างไกลยอดเขามากมายแค่ไหนก็ตาม แต่ทุกวันที่เราเดิน ทุกวันที่เราปีนเขาลูกนี้ขึ้นมาเนี่ย เรามีความสุขตลอดเวลา เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมเนี่ย พอเราเปลี่ยนนิยามความสำเร็จแปลว่า เราสามารถสำเร็จได้ตั้งแต่วันนี้ครับ แล้วมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องเดียวกับ เรื่องของ การเงินเนาะ ถึงแม้วันนี้เป็นคอร์สที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องการเงินน่ะซึ่งผมเคยเล่าไปแล้วนะครับ จะไม่ repeat ซ้ำแต่ว่าเรื่องนี้ผมว่าใช้ได้กับการดำเนินชีวิตในทุกเรื่องเลย เอาการงานก็ได้ ความสำเร็จของการงานของท่านคืออะไร ถ้าท่านบอกต้องเป็น CEO ถึงสำเร็จ ท่านอาจจะใช้ชีวิตการทำงานจนกระทั่งเกษียณเนี่ยทุกตลอดเพราะว่าท่านไม่ถึง CEO ไง มีสิทธิ์เลยนะครับ หรือต่อให้ถึงตอนอายุ 59 แปลว่าท่านทำงานตั้งแต่อายุ 22 ระหว่าง 22 ถึง 59 นี่ทุกตลอดนะครับ จะมีความสุขตอน 59 แล้ว 60 เกษียณละมีความสุขแค่ปีเดียวเองนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนนิยามของความสำเร็จในการทำงานคือการมีความสุขในทุกวันที่ทำต่อให้ท่านอายุ 59 แล้วไม่ได้ CEO 60 แล้วไม่ได้ CEO เนี่ย ชีวิตการทำงานท่านไม่ใช่ชีวิตที่แย่เลยครับ ชีวิตการทำงานท่านเป็นชีวิตที่ดี เอาใหม่นะครับ เอาเรื่องสุขภาพบ้างเนาะท่านอยากลดน้ำหนัก 20 โล ถ้าท่านบอกว่าท่านจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อน้ำหนักท่านหายไป 20 โล ไม่ง่ายนะครับ ท่านอาจจะใช้เวลาหลายหลายปีอาจจะเป็น 10 ปีเลยก็ได้ในการพยายามลดน้ำหนักแล้วมันก็ลดไม่ได้ลดไม่ได้ แล้วก็ลดแล้วเพิ่มลดแล้วเพิ่มอะไรเงี้ย บางท่านอาจจะทำได้ครับ 20 โล แต่ทำได้แป๊บเดียวเดี๋ยวขึ้นไปอีกแล้ว แปลว่าโมเมนต์หรือช่วงเวลาในความสุขท่านจะน้อยมาก ดีกว่าไหมครับ ถ้าเราตั้งนิยามความสำเร็จคือความสุข ในระยะทางในการลดน้ำหนัก 20 โลนั้นนะ เช่นท่านได้เล่นกีฬาที่ท่านชอบ ท่านได้กินอาหารที่ท่านชอบโดยที่ไม่ได้ทำให้น้ำหนักเพิ่ม หรือท่านได้เจอเพื่อนๆที่ลดน้ำหนักด้วยกันหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเลยอยากชวนคุยเรื่องนี้ว่า ผมว่าปัญหาของความสำเร็จข้อหนึ่งคือเราไปผูกติดกับปลายทาง แล้วบางทีปลายทางมันยากมาก ในการนำจะไปสู่จุดนั้น มันเลยทำให้ชีวิตเราเนี่ยทุกข์ตลอด แล้วด้วย concept นะ เวลาเราทำอะไรด้วยความฝืนทำอะไรด้วยความทุกข์ทำไม่ได้นานอีก สุดท้ายคุณจะรู้สึก fail 2ช็อตคือ 1 คือ ไม่ไปถึงจุดเป้าหมายที่เราตั้งไว้ก็ fail แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตนี้ล้มเหลวแล้ว 2 คือที่ผ่านมาในอดีตก็ทุกข์มาตลอดพยายามมาตลอดแล้วมันก็ไม่สำเร็จ คุณเห็นการ fail 2ช็อตไหมช็อตแรกคือไม่ไปถึงปลายทาง ซึ่งคุณผูกความสำเร็จไว้กับปลายทางเท่านั้นช็อตที่ 2 คือมันใช้ความทุกข์เป็นตัวนำเนี่ย พอใช้ความทุกข์เป็นตัวนำอ่ะ มันก็เลยไม่มีทางสำเร็จระหว่างทางก็ไม่สำเร็จ แล้วเราก็จะเสียดายเวลาว่าตอนนั้นเนี่ยฉันไม่น่าเสียเวลากับสิ่งพวกนี้เลย ผมชวนนะ ตั้งเป้าได้เหมือนเดิมนะ อยากรวยพันล้านตั้งไว้ อยากเป็น CEO ตั้งไว้ อยากลดน้ำหนัก 20 โลตั้งไว้เหมือนเดิม แต่ผมชวนหาวิธีในการเดินไปสู่เป้าหมายนั้น ด้วยการใช้ความสุขเป็นตัวนำ มันดูย้อนแย้งนะครับ อาจารย์อยากรวยพันล้านก็ต้องทำงานหนักสิ ไม่เสมอไปนะครับ ถ้ามันเป็นสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบ ลองพยายามเลือกงาน หรือหาวิธีการทำงานที่เรารักที่เราชอบ อยากเป็น CEO มันต้องทำงานหนักสิ ใช่ครับงานหนักมีแต่ทำยังไงให้เรามีความสุขด้วย ให้มันไปถึง CEO ด้วย แล้วถ้าเกิดมันไม่ถึงไม่มีอะไรเสียหายเลย เพราะว่าเรามีความสุขทุกวันอยู่แล้ว ถึงก็ดีไม่ถึงก็ได้พูดง่ายๆแบบนี้ ผมรู้อีกเหมือนกันครับว่าโอ้ยอย่างนี้แพ้เขาแน่นอน ไอ้นั่นน่ะทำงานถึงตี 3ทุกวันเพื่อ CEO แล้วแต่คนนะถ้า CEO มันมีความหมายสำหรับท่านมากขนาดนั้น แล้วท่านคิดว่า เป็น CEO ตอนยอมทุกข์ทั้งหมดตั้งแต่ 22 จนถึง 59 เพื่อเป็น CEO แล้วมันคุ้ม เพื่อเป็น CEO 1 ปีแล้วมันคุ้ม ท่านจะแลกชีวิตแบบนั้นก็ได้นะครับ ผมก็ไม่ได้ judge หรือว่าตัดสินท่านว่าท่านทำผิดนะ แต่สำหรับผมอะผมอยากใช้เวลา 22 ถึง 59 พยายามไปถึง CEO แต่มีความสุขทุกวันเนี่ย ผมจะใช้วิธีนี้ ผมพยายามอยากจะปีนยอดเขาแน่นอนมันจะต้องมีคนพยายามปีนยอดเขาแบบหามรุ่งหามค่ำทุกตลอดเวลาไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพื่อจะถึงยอดเขาเร็วที่สุดเนี่ยก็ได้นะครับ ผมก็ไม่ได้บอกว่าผิด แต่ส่วนตัวผมอะผมจะค่อยๆปีนมันขึ้นไป ผมจะเลือกทางที่มันมีวิวสวยๆ ผมจะปีนไปกับคนที่ผมรัก ผมจะใช้ช่วงเวลาในการปีนตลอดชีวิตของผมเพื่อไปถึงยอดเขานั้นด้วยความสุขตลอดเวลา แล้ววันหนึ่ง มาถึงวันสุดท้าย ยังไม่ถึงยอดเขา ผมจะย้อนมองกลับไปแล้วผมจะมีความสุข ผมจะรู้สึกว่าผมไม่ได้เสียดายและผมไม่ได้เสียอะไรไปเลย ผมมีความสุขกับการดำเนินชีวิตในเส้นทางนี้ โบนัส ผมเชื่อว่าวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ไปถึงยอดเขาแบบ ง่ายกว่าวิธีที่ฝืนตัวเองด้วยซ้ำ คุณไม่ได้หลับไม่ได้นอนเนี่ย คุณอาจจะน็อกไปก่อนถึงยอดเขาด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้น ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ แต่ผมเลือกเส้นทางความสุข ผมไม่ได้เลือกเส้นทางความสุขแบบไปคนละทิศกับ เป้าหมายนะ ต่างกันนะ บอกอาจารย์ถ้างั้นอาจารย์จะบอกว่า อาจารย์จะไม่ทำงาน และอาจารย์จะหวัง CEO มัน impossible นะ มันเป็นไปไม่ได้นะ เนี่ยพออาจารย์บอกอาจารย์เลือกความสุขใช่ไหมอาจารย์ก็จะนอนอยู่บ้านเฉยๆแล้วดู Netflix อ๋อไม่ อันนั้นคือการเลือกความสุขในทิศทางที่ไม่ได้เป็นทิศทางขึ้นยอดเขา อันนั้นคือการเลือกความสุขในการนั่งเฉยๆอันนั้นคือการเลือกความสุขในการเดินลงเขา อันนั้นไม่ใช่ ผมยังมียอดเขาเป็นเป้าหมายผมเหมือนเดิม ผมจะหาวิธีการทำงานที่จะทำให้ผมเป็น CEO เหมือนเดิม แต่ด้วยวิธีที่มันมีความสุข ผมรู้ว่ามันไม่ง่ายนะครับ มันไม่ง่ายนะครับ จริงๆ คอร์สที่น้องชายพูดเขาก็พูดเรื่องนี้ เรื่องจิตวิทยาอะไรพวกนี้เยอะแยะมากมาย ไม่ง่ายไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้ครับ ผมว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มันคุ้มค่าที่จะคิด เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ถ้าใครที่มีเป้าหมายใดๆก็ตาม ตั้งเป้าไว้ ผมเชียร์ข้อที่ 1 คือ ไม่ต้องไปล้มเป้าหมายนั้นทิ้งครับ แต่ผมอยากให้ท่านปรับหาวิธีที่จะเดินไปสู่เป้าหมายนั้นอย่างมีความสุข วันนี้อาจจะคิดไม่ออกไม่เป็นไร พรุ่งนี้คิดใหม่ อยากที่จะเป็น CEO ทำยังไงให้เราทำงานอย่างมีความสุข แล้วเราจะเดินเข้าใกล้ CEO ด้วย2 criteria นะ 1 เข้าใกล้เป้าหมายเรา 2 มีความสุข อยากลดน้ำหนักทำยังไงให้เราลดน้ำหนักได้แต่มีความสุข อยากรวยทำไงให้เรารวยได้และมีความสุข มันไม่ใช่ either or มันไม่ได้มี either or คือถ้ารวยต้องทุกข์ ถ้าจะมีความสุขต้องไม่รวย ผมว่ามันควรจะมาทั้งคู่เป็น and มากกว่าแกะเป็น or คิดแบบนี้เราจะเจอเส้นทางที่เหมาะสม มันอาจจะไม่ได้ไปไวเหมือนคนอื่นเขา เหมือนวิ่งมาราธอนทำไงให้เราเข้าเส้นชัย แต่วิ่งเราไม่เจ็บ วิ่งแล้วเรา enjoy ระหว่างทาง 42 กิโลเมตรกว่าๆเนี่ย เรามีความสุขแต่ระหว่างทาง เราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่วิ่งเข้าเส้นชัยได้เหรียญทองโอลิมปิก แต่ว่าเราอย่าไปผูกติดว่าถ้าคุณไม่ได้เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกคือคุณล้มเหลวอะคุณจะถึงเส้นชัยเหมือนกัน แต่ว่าคุณจะมีความสุขกับระหว่างการวิ่งนะครับ ก็เป็นบทเรียนที่ได้ตกผลึกจากจะบอกว่าเข้าคอร์สฟังน้องชาย แล้วก็เข้าเป็นส่วนหนึ่งเป็นผู้สอนด้วยในช่วงท้ายเนี่ยก็อยากมาเล่าให้กับคนที่ไม่ได้เข้าฟังแล้วกันเนาะในมุมคิดของผม แต่ว่าไม่ได้เป็นเรื่องการเงินอย่างเดียว เป็นเรื่องความสุขของชีวิตในระหว่างทางนะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.